ก่อน
สีลม สีลมกรุงเทพเนาะจ้ะสวัสดีจ้ะ มีแต่คนอยากให้เปิดเฮโล <laughs> อยากจะเฮโลมันก็มันจังหวะมันไม่ได้มันก็ยังไม่เฮนะ
ขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะ
นั่นมุกนี้นานๆเราจะปล่อยครั้ง
เราจะปล่อยครั้ง
<laughs>
อย่าเล่นมุกเก่าเลยมันน่าเบื่อนะลุงเนาะ
คือมัน มุกเก่าแล้วก็เปลี่ยนไปสไตล์ใหม่
เป็นสไตล์ใหม่ดีกว่า
มีคนให้ต่างหูหนึ่งคู่สีเหลือง ต่างหูเบื้องต้นก็ จะมีอยู่สองอัน
ไม่ค่อยมาเล่นของเขาทีหลังจะได้
ถ้าเป็นวงกลมก็น่าจะมี00 02 500
ถ่ายเอาแล้วพรุ่งนี้
502อะไรประมาณนี้ 602ได้
ถ่ายแล้วพรุ่งนี้แชร์เขา แชร์ก่อนนะ
นะครับ สวัสดีจ้านารา นะครับมนทาหนูนาใจดี
ฝันแบบนี้จะมาไหม
นะครับ สุรพันธ์คำหมัน
เขาเพิ่งส่ง
บางพลีจ้าสวัสดีอ๋อนาราในจากบางพลีเหรอ
ก็ถ่ายเอาไว้ถ่าย
319ได้ไหมก็น่าจะสนน่าสน นิชนันนะครับ เข็มพัดนะครับ ก็อยู่ในอาจารย์แม่ก็น่าสนอยู่เพราะว่าเป็นเลขตัวเดิมที่เขาทำบ่อย391อะ ทำบ่อยมาก แต่ทั้งวันนี้มาออก319ก็พอทนอยู่ ถามว่าโควิดจะมาหรือเปล่า <laughs> ร้อนแรงมากนะโควิดนะ
โค วิดจะมาไหม
ถ้ามาก็ถือว่าใช้ได้อยู่มั้งวันนี้แต่ว่าเริ่มจางแล้วแต่ว่าก็ยังฮอตอยู่ วันนี้ไม่ฝันเลยมีโชค นะครับ ไทยรัฐแซ่จิวเป็นกำลังใจคุณลุงป๋องครับผมยังมั่นคงครับ14
<laughs>
ก็หลักการมันก็มีแค่นั้นคือถ้าเรา จับตัวเดียวมันก็คือถ้าเสียคือเสียไม่เยอะ
อืม
นะถ้าพูดเรื่องจริงคือเสียไม่เยอะคือเสียแค่ที่เราซื้อตัวเดียว ถ้าเราไปจับหลายอาจารย์นี่
ฝนมาแล้ว
เสียเยอะจ้ะคือถ้าไม่ถูกทั้งหมดคือจบเลยอะนะครับก็อยู่ประมาณนี้
ครับ
ก็พยายามเขาเรียกว่า หยอด ถ้าหยอดไปหมดทุกตัวคือเอาจริงๆก็ขาดทุนนะ
ครบพอดีอ่ะ0 ถึง 9
เพราะแต่ตามทุกอาจารย์นี่คือตายนะ
<laughs>
แต่ว่าแต่ละอาจารย์เขาก็แม่นของเขาอยู่นะ
ครับ
แล้วแต่เซนส์แต่อะไรแล้วแต่จังหวะชีวิตของแต่ละคน
ก็วางไว้ก่อน วางไว้ลุง
แล้วแต่บุญ นะครับ
ฝนมาแล้ว
ฝันว่ากินข้าวแล้วเห็นผมอยู่ใน เส้นผมนี่ผมจะตีเป็นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ กินข้าวก็มี9แล้วจานข้าวก็น่าจะเป็น0นะก็อยู่ประมาณนั้น901หรือเปล่า ฝันเห็นพระสองรูปคุณอภิชาติอุดมฝันว่าเห็นพระสองรูป เอาวัวมาถวายหนึ่งตัว พระสองรูปนี่ก็8วัวก็เป็น4 8 4กับ9กับ2มั้งโอ้ทำไมหลายตัว8 4 9กับ2ครับ พี่ชัย ผมฝันว่า ตัวผมเหาะเนี่ยส่วนมาก บางคนก็มี5มี6อ่ะ มี5มี6แต่บางคนเขาก็ต้องตามเอาตามอายุพศที่เหาะ อยู่ประมาณนี้นะครับคุณวิชัย ฝันเห็นลงศพเบื้องต้นก็ตีไป04นะครับสำหรับบ่าวทีคนใต้นะครับ
ครับผม
คำพายยืนยงฝันว่าได้เก็บเห็ดได้เยอะมาก เห็ดเบื้องต้นจะ7แล้วก็6กับ5จับคู่เอาอยู่ประมาณนี้
เห็นบอกว่าลุงป๋องฝันเหรอ
อ๋อเดี๋ยวไล่ FC ก่อนเดี๋ยวจะพูดเรื่องฝันให้ฟัง
อ๋อจะขี้โม้เรื่องฝันให้ฟัง
519 419 714ตัวนี้ผมจัดการหมดแล้วล่ะ <laughs> ผมจัดการไปแล้วเดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟังว่ามันจะเกี่ยวน่าจะเกี่ยวอยู่
อืม
อ๋อ งวดนี้47ดังไม่รู้เลขอะไรก็อยู่ในแปรปกเราก็มี
มีเหมือนกัน
คือไม่รู้เขาจะดังไม่ดังเราไม่รู้
อืม
ของเราก็แปรปกไว้แล้ว แต่ไว้แต่ต้นยกแล้วนะครับ ก็ดังก็ดังไปเหอะถ้าดวงเราไม่ถึงมันก็ไม่ถูกแค่นั้นแหละคิดอะไรมาก
ใช่ครับ
ตอนว่าเขาไปขโมยของก็เกี่ยวกับเป็นโจรก็จะมี7หรือเปล่า
ครับ
ฝันเดินเจอเห็ดจ้ะเจอเห็ดก็75 76 77อะไรก็ว่าไปเห็ดเป็น7ก็ได้นะ ก็ผมว่าอาจารย์แม่มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ตามสไตล์นะ เพราะเขาเว้นเราไปงวดหนึ่งอะเมื่อกี้น้ำแล้วเขาเว้นเราเนาะ เขาเว้นเราไปเป็น7นี่งวดนี้น่าจะมานะ มาเลขตัวเก่าๆ
ตัวเก่าๆอ่ะลุง
ทำไมถึงว่าตัวเก่าๆเพราะว่าเมื่อคืนผมฝัน ตื่นมาจำได้เลยว่าไปงานศพ ไปก็ ไปเป็นบ้านหลังเก่าแล้วประตูอะมันเก่ามากอะจนจะผุอะ
ลักษณะเป็นยังไง
ประตูก็เป็นสี่เหลี่ยมอะ
อ๋อ
ครับก็จะมีกรค้างไว้ข้างลานวาดไว้หรือเปล่า
ต้องวาดภาพให้ดูหน่อยไหม ขอดูภาพปริศนาหน่อยสิ
เดี๋ยว
<laughs>
รูปประตูเนาะ
อืม ถ้าพูดเฉยๆไม่เห็นภาพไม่ใช่ลุงป๋องนะครับ <laughs> แต่ถ้าพูดแล้วเห็นภาพมีที่มาที่ไปนี่คือตัวจริงครับ นะ และก็เป็นลายมือของลุงเอง
ผมเคยฝันนะประตูนะเคยฝันนะ
เคยบ้านก็เคย
ไอ้ตรงนั้นมันออกอะไรที่ฝันวันนั้นออก4อะไรไม่รู้จำไม่ได้4 มี4
จำได้ อืม ครับ เรามาดู ลักษณะรูป ความฝันตีออกให้ทุกคนคิดตามมาเลยนะ อาจจะตีไม่เหมือนกันนะลุงเนาะ แต่ใครตีแม่นๆก็ลองไปตีดูเผื่อจะแม่นกว่าลุง
แล้วผมตีมัน ผมชอบคำว่าเก่าคำว่าเก่าผมชอบพวกงวดนั้นที่เราฝันว่าเก้าอี้เก่าอยู่บนหลังคาใช่ไหมออก 994นะงวดนะ
เก่า ใช่ เก่าใกล้ๆหรือเก่าไกล
อันนี้ประตู บานหนึ่งมันเก่ามาก
ๆครับ
นี่เป็นรูปประตูอย่างนี้แล้วนะ
ครับ เป็นอย่างนี้
นี่ประตู
อันนั้นราคาวงกบบ่
ไม่ก็ไอ้ผมตีตัวไอ้กรเป็นเลขหนึ่งนี่
อ่า
หรือจะเป็น9ก็ได้นี่นะ
ครับ
เก่านะเป็นตัวเลขตัวเก่าก็มีหนึ่งแหละตัวเก่าใช่ไหม
เอ๊ะมันเป็นสี่เหลี่ยมนะลุงเนาะ
ประตูคือสี่นะมันชัวร์แล้วล่ะไม่ต้องพูด
อันนี้ลุงอยู่ข้างนอกหรือข้างใน
ผมเข้าไปในบ้านแล้วผมก็
เข้าไปแล้ว
จับประตูมาไงก็ทางนี้มันเหมือนจะพังจะหลุดอะไรนี่ผมก็เลยมาใส่กรทางนี้
ครับ อ๋อเข้าไปแล้ว
คือได้จับเลขสี่แล้วว่างั้น
อ๋อ
เลขสี่อยู่แล้ว
เหมือนลักษณะประตูด้านหลังลุงเนี่ย
อ่า ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าผมฝันเห็นประตูทีไรก็ออกสี่ทุกครั้งเลยนะ
แต่สีอะไร
ถ้ามาแบบนี้ก็เท่าเป้าเราเลขหัก อันนี้คำว่าเก่าผมก็เลยเก้าหรือกรก็ได้เนี่ย
เก้าก่อน
ถ้าเป็น411ก็ถือว่าปราบเซียนนะเลขเบิ้ลมา
มันเป็นตัวเก่าปีพศไหนลุงหรือว่าไง เก่าใกล้ๆหรือเก่าไกล
นี่แหละถ้าเก่าใกล้ๆนี่ ถ้าเก่าปีที่แล้วก็มัน97กับ98จะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าปกติถ้าทิ้งโซนผมมาลองไปศึกษาดูที่งวดที่มันออก74ตัวนะ
ๆครับ
งวดต่อมาหายหมดนะพวกเลขพวกนี้
อืม
อันนี้มันจะเหลือ9หรือเปล่าเลยคิดว่าอาจจะไม่เหลืออาจจะมี1บน1ล่าง4บน4ล่างแบบนี้ เห็นไหมถ้าเกิดมาออกทางตรงสายเดียวเนี่ยไม่ต้องไปเอาไกลดอกหวยออกเมื่อกี้
อ่ะ
ออกหวยออกเมื่อกี้แล้วมาออกตรงนี้514ไปเลยหรือจะเป็น514ตรงนี้หรือ411 141ตรงนี้ก็ถือว่าจบไปเลยอ่ะ แต่ตรงสำคัญในที่วงไว้แดงๆเนี่ย โซนสำคัญเหมือนกัน
สามจุดที่น่าสนใจ
อันนี้คือมุมมองคือพูดง่ายเขาทะลุตรงนี้เลยอ่ะ
ครับ
117 510 17510ไปทางสายตรงเลยก็ ไม่รอดหรอกตรงนี้
ดิ่งดิ่งเลย
714ถ้าเขาหลบมุมให้เรางงเฉยๆก็814ตรงนี้ ไม่เกินนี้นะเพราะเลขกลุ่มเดียวกันเลย จุดนี้จุดนี้ จุดนี้แล้วถามว่าเขาจะผ่าดงศูนย์ได้ไหมหรือเปล่า
ครับ
นี่ที่เรายังปิดปริศนากันไว้ เพราะฝันไปงานศพเมื่อคืนน่าจะเกี่ยวกับ004เป็นตัวกัน
อ่ะแล้วบ้านหลังนี้ไม่ได้เกี่ยวกับงานใช่ไหม
ไม่รู้ในฝันผมจำไม่ได้หรือจะเกี่ยวกับน้าผมหรือเปล่า น่าจะเป็นบ้านน้าผมเห็นไหมจำได้ไหมที่ ผมไปศพ งานศพนา
ปี้ไปอำเภอปราสาท
อายุ 71
ครับ
หวยก็ออก 17
มาละ วันปิด
สงสัยจะถูกหวยแล้วมั้งงานนี้
อ่าไม่จริงๆมันถึงแล้วก็พอแล้ว
ฝนตก อันนี้ผมแปลไปตามอันนี้กรอันนี้กรนี่ประตูนะประตูเก่า แล้วถ้าเราไปดูเลขเก่ากำลังพูดถึงเลขเก่าใช่ไหม
ใช่ครับเก่าใกล้ๆหรือเก่าไกล
ใบไหนเนาะฝนตกแล้วหาทิศไม่เจอตัวนี้
ๆนี่ครับถ่ายทันกันสดๆนะไม่มีเตรียมกันนะครับ
อ๋อเรากำลังพูดเรื่องไอ้กลุ่มโซนเลขนะ
ไม่มี เออ ครับ
น่าสนใจนะจุดนี้
อืม ไม่ได้มีเตรียมกันนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ นี่ ที่เราชี้เป้าอ่ะกลุ่มนี้น่าสนใจเพราะว่ามี411ก็มี814ก็มี714ก็มี514ก็มี นี่โซนนี้น่าสนใจมาก ถ้าเปรียบเทียบตรงนี้คือการทะลุดงศูนย์จะทะลุรอดหรือเปล่า ถ้าทะลุไม่รอดก็ศูนย์ติดมาถ้าทะลุไปก็ตรงสายตรงเลย แต่เขาหลบมุมมาแล้วก็เป็น814อันนี้คือโจทย์ง่ายๆ แล้วมาดูอีกจุดหนึ่ง น่าสนใจอยู่อ๋อนี่หน้าตื้นๆเหมือนเดิม มุกเรามีเยอะมาก861คืองวดเมื่อกี้ออก261ใช่ไหม ตัวเก่าเป็น61แล้วมาต่อ50ถ้าจะมา519ได้ไหมนี่เห็นไหมมันมีบอกครบอยู่ใน อาจารย์แม่ถือว่าครบองค์นะครบองค์อ่ะเพียงจะจับคู่ให้ได้ แต่ผมจะชอบ1อยู่แล้วล่ะยังไงก็ชอบ1กับ4อยู่แล้ว
ครับ
519ผมก็ชอบ แต่ผมไม่เขียนให้จำเอาไว้อยู่ในอาจารย์แม่หมด519
อืม
714 414 141ก็อยู่ในนี้มีแค่นี้เนาะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเบื้องต้นเอา center เราอยู่ที่1อยู่แล้วล่ะ
อืม
จะออกคู่นี้หรือเปล่า <laughs> ออกคนนี้ก็จบ
ครับ
หรือจะออกคู่เซตนี้หรือเปล่า โอ้เซตนี้ได้6ตัวเลยนะ
ครับ
สมมติตัวนี้เป็นหลักแสนตัวนี้ก็เป็นหลักหมื่นตัวนี้หลักพันแล้วก็ตกมา591ไปจบเลยเนาะ
ครับ
519ก็ได้915ก็ได้
ไม่บอกลุงว่ามีชุดสำรองนะลุง
นะ
งวดนี้มีชุดสำรองให้
ชุดสำรองตอนนี้
ถ้ามันไปทะลุ
อ๋อถ้าไปคือตามปกตินะ
ครับ
หัวอย่างนี้ถ้าเขาผ่านแดนศูนย์ได้นะ ถ้าไม่ผ่านก็จะ มีตัวรองคือต้องเอาศูนย์เข้า
แทรกเข้าไปเลย
ก็ไม่รู้เอาคู่ไหนก็ว่าไป ก็เบื้องต้นศูนย์น่ะ
ผมก็มีตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับเบื้องต้นก็ศูนย์ผมกลัวอยู่แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ออกมีไหมมันปกติมันจะน้อยมาก แต่ทีนี้มันว่างมา3 งวดแล้วศูนย์หลักแสนนะ คือศูนย์ไม่แทรก แต่งวด4 งวดก่อนคือเขามาอยู่650เลย นั้นก็เลยนั่งงงว่าเขาจะทำอะไรก็นั่งคิดสไตล์ถ้าเลขใกล้ๆก็ เลขตัวเก่านี่มันต้องมีประตูเก่านะ เราต้องมีตีโจทย์ว่าประตูเก่าเลขเก่าถ้าเก่าปีที่แล้ว โอ้รู้สึกว่าฝนจะ หนักมาก นะครับก็ถ้าเก่านี่ เก่ายังไงเขาจะมายังไงเก่า
เก่าที่เคยมีแผลหรือเปล่า
นี่ผมยังตีปริศนาไม่ออกว่าเลขประตูเก่า ถ้ามาออกตามอาจารย์แม่ก็ถือว่ารอดตัวไปคือ ก็ถือว่าเป็นดวงอ่ะ คืออยากให้ชัดกว่านี้ก่อนผมถึงจะพูดหรือเอาแบบนั้นดีกว่าเนาะ
ใกล้แล้วล่ะ
คือฝันมันก็จะมี step แรกคือผมฝันเห็นโทรทัศน์ FC ถามว่าโทรทัศน์2 เครื่องมี2 เครื่องไหมก็มี เรื่องจริงคือมี2 เครื่อง
ทีวี
แล้วก็มาฝันว่าภรรยาเอาแตงโมมาให้2 ถุง
ครับ
มีไม้เสียบด้วยนะแตงโม2 ถุงไม่ใช่ถุงหิ้วนะเป็นถุงไอ้ ถุงที่ใส่แกงอ่ะ ถือมา2 อันเลย ปกติถุงก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว ถ้าในตีในแตงโมเดี๋ยวผมจะตี2 2 2 4 1 3 2 1อะไรอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ก็อยู่ในจานแม่เหมือนเดิม นะครับก็อยู่ประมาณนี้โอ้เข้ามาเยอะแล้วนั่น
เล่าให้ฟังคร่าวๆ
714มันเป็นทางตรงนะไม่รู้มันจะออกไม่ออก ถามว่าผมเคยคำนวณได้ไหมตัวนี้ได้แล้วก็ตำแหน่งเดียวกันทุกและกับณปัจจุบันด้วย ถามว่าจะมาออกหลักร้อยซ้ำได้ไหมได้นะถ้าออกมาตัวนี้ก็ถือว่าตรงมาก714ก็ถือว่าทางตรงมากแล้ว โดยที่ว่าถ้าเราเป็นเซียนหวยเราจะบอกว่าหลักร้อยมา7แล้วคงจะไม่มาอีกแล้วนี่
แล้วเลขล่างอ่ะลุงเป็นไปได้ไหม
เลขล่าง
เกี่ยวกับ14นี่
14เหรอ คือสไตล์ของเลขล่างนี่ ถ้าถอดรหัสสไตล์ของตัวเลขแล้วเขาจะใช้ยังเชื่อมมาหมายถึงว่า ถ้า4ออกบน4ก็จะออกล่างด้วยถ้า1ออกบน1ก็จะออกล่างด้วยมันจะเป็นอย่างนี้ ล่างกับบนคือเลขตัวเดียวกัน
มาเลย
คืออย่างน้อยต้องมีตัวหนึ่งเหมือนกัน
สองเด้งไหมงวดนี้
ก็สองเด้งสองเด้ง
สองเด้งบนล่างเลยถ้ามานะ
จะประมาณ
ถ้าลุงบอกว่ามานะสองเด้ง
คือจะศึกษาสไตล์แล้วคือ
ครับ
บนล่างจะตัวเดียวกันเหมือนเดิม คือน่าจะง่ายนะถ้าบางทีอาจจะได้2เด้ง
หลบฝน
อยู่ประมาณนี้เนาะ ต้องลุยฝนนะครับอาจจะอะไรนะติดฝนหน่อยนะ112ก็อยู่ในอาจารย์แม่ได้นะจ๊ะ ไม่จะว่า121แล้วแต่ชอบอะแต่12นี่ได้
นั่งอยู่ร้านกาแฟหนู
อยู่ในเป้าอยู่ อะไรน่าลองเอามาเทียบกันดูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเพราะฝนตกด้วย
<laughs> อ้าวสนุกละงานนี้ เขาไปดูประตูลุงไหมเขาจะบางคนเข้ามาทีหลังไม่เห็นประตูก็สแคปเอานะครับ
ฝันถึงทะเบียนรถ4411โอ้เลขสวยเลยนะเนี่ย้ถ้าออก411ก็ถือว่า
ได
เลขในรอบกี่ปีนี่ยังไม่ออกเนี่ยมาออกนะเนี่ย
ถ้าถามตอนนี้ก็เข้าประตูลุงแหละปะ
นี่ข้างล่างเห็น ฝนตกนะตอนนี้ ฝนตกนะเนี่ยไลฟ์สดก็ต้องลุยฝนนะเนี่ย
ทุ่มเทน่าดูครับผม
64 64ถามว่ามันหวยเป็นไปได้ทุกตัวนะ64 46เนี่ยมันคือ49คือถ้า49มันดังเราก็กลับหัวก็พอได้อยู่คือ หวยไม่รู้ใครจะแม่นต้องไปแยกแยะเอาเองอ่ะ
ทุ่มเทมากเลยนะ
ฝันว่าหวยออก อ้วกออกมาเป็นเลือด
นะ
แต่ก็เป็นสายยาวจาก ชั้นโอ้เป็นสายก็น่าจะเป็นเลขหนึ่ง
ขอยืมก่อน
โชว์พัดไหม
ขอบคุณแม่ค้าใจดีครับ
ถามว่าโชว์ไม่โชว์แล้วมั้งเพราะว่า
สนับสนุน
แม่บ้านเอาไปเก็บแล้ว
พัดออก
ไม่ได้อยู่กับผมนะ
ผมจะปล่อยวันสุดท้ายแล้วกัน
อยู่กับแม่บ้านน่ะ จะติ๊กให้หน่อยเดียวแค่นั้นล่ะ มันมุกเดิมอะ กฎหมายเขาไม่โชว์เหรอ ไม่โชว์ลอตเตอรี่อ่ะ
ดา
เขาไม่โชว์ลอตเตอรี่เท่าไหร่นะถือว่าเป็นการชี้นำการเล่นการพนัน แต่เราคำนวณตัวเลขไม่เป็นไรมั้ง ถ้าพัดก็น่าจะพัดตัวนี้นะ
ดูมือลุง
ถ้าพัดนะถ้าพัดน่าจะพัดตัวนี้แต่ว่าตอนนี้ลอตเตอรี่อยู่ที่บ้าน ภรรยาเก็บไว้แล้ว
เดี๋ยวต้นสายปลายเหตุมันจะมีที่มาเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟัง
จ้ะ เดี๋ยวนะครับ ปลาตองสองตัวก็ จะแปลยังไงดีปลาก็8อยู่แล้วมัน28กับ88อะแปลไปตามเนื้อผ้าก่อนละ